Anabolic beat.
สวัสดีครับ พบกับรายการอัปเดตประเทศไทยกับผมนะครับ กฤษพลเดชวิสัย วันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งข้าราชการหลายคนก็เกษียณอายุ ไปเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ เริ่มต้นวันใหม่โดยไม่ได้เป็นข้าราชการแล้ว เปลี่ยนจาก ข้าราชการเป็นข้าราชการบำนาญนะครับ แต่อีกท่านหนึ่ง ก็ไม่ได้เกษียณกลับมาทำงาน วันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่า ท่านได้ไปต่อ โดยเสียงข้างมากนะครับ หกต่อสามเสียง ก็ถือว่าเป็นไปตาม ที่ผมคาดคิดไว้ วันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้เพื่อจะบันทึกไว้ในช่อง YouTube กริชโพสต์ ชาแนล ของผม ในประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นการยุติข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นในหมู่นักกฎหมาย นักการเมือง ซึ่งตีความไว้สามแนวทาง ทำให้พลเอกประยุทธ์วัย หกสิบแปด ปี ดำรงตำแหน่งมาแล้ว ห้า ปี สี่ เดือน ตามความตีความ ของศาล แล้วก็ยังมีอายุทางการเมืองเหลืออีก สอง ปี แปด เดือน ตามข้อเท็จจริงที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ วินิจฉัยไว้ พลเอกประยุทธ์นะครับได้รับการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีสองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายหลังก่อการรัฐประหาร แล้วก็สถานีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่ง มาจากการแต่งตั้งของหัวหน้าคอสช ก็ลงมติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เห็นชอบในการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงเป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เสียง งดออกเสียง สาม เสียง นะครับ นั่นก็คือที่มาของนายกรัฐมนตรี ครั้งแรก ก็คือมันก็ง่ายนะครับ ก็รัฐประหารมา คนที่คณะรัฐประหารแต่งตั้ง ก็มาเลือกตัวเอง เป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนครั้งที่สองนะครับ วันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ภายหลังการเลือกตั้งยี่สิบสี่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรัฐสภาลงมติเมื่อห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองเห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ ใน บัญชีพรรคพลังประชารัฐเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงห้าร้อย ต่อสองร้อยสี่สิบสี่งดออกเสียงสาม นะครับ นั่นก็เป็นครั้งที่สองแต่ครั้งที่สองนี่มาตามรัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็มี วุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนซึ่งเป็นตามต่อ ในการที่ เลือกก็คือมีแต้มต่อสองร้อยห้าสิบคน แล้ว เมื่อมีการยื่น เรื่องว่าครบแปดปีไม่ครบแปดปีศาลรัฐธรรมนูญก็ตีความสั่งนายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ ยี่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามคำร้องของฝ่ายค้านส่งถึงสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประชุม ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องเอกสารประกอบ ก่อนมีมติดังนี้ ก็มีมติ เก้าต่อศูนย์ รับคำร้องไว้พิจารณา วินิจฉัย โดยให้ผู้ร้องพลเอกประยุทธ์ยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับสำเนาความร้อง มติ ห้าต่อสี่ ให้ผู้ถูกร้องพลเอกประยุทธ์ หยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย นะครับ สรุปว่า ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่อันนั้น ห้าต่อสี่ ก็คือศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็ไม่ได้ตัดสินเป็นเอกฉันท์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ นะครับ <laughs> ก็แสดงว่า ก็มีความคิดเป็นของตัวเองเหมือนกัน แล้วศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเมื่อ เมื่อวานนี้นะครับ มีมติ หกต่อสาม ครับ ว่าความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่สิ้นสุดลง เนื่องจากดำรงตำแหน่งยังไม่ครบแปดปี นะครับ ก็เป็นการจบสิ้นกระบวนการ ก็คือ ก็ยังไม่ครบแปดปีก็ไม่ครบแปดปีนะครับ สำหรับตัวผมนะครับในการวินิจฉัยครั้งนี้นะผมก็ไม่ติดใจเอาความอะไรอันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะ เพราะว่าผมว่านะจะคิดอย่างไรก็ได้ จะเริ่มต้นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้ ว่านายกแปดปีตั้งแต่วันรับตำแหน่งวันแรกหรือจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้เมื่อศาลรัฐธรรมนูญประกาศใช้หรือจะเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้เมื่อพลเอกประยุทธ์ได้มาเป็นนายกครั้งที่สอง แต่ส่วนตัวตัวผมก็คิดว่าควรจะเริ่มต้นตั้งแต่รัฐธรรมนูญประกาศใช้ ผมก็พูดมาตลอด เพราะอย่างนั้นถ้างั้นมันก็จะเสียโอกาสไม่ว่าจะเป็นคุณชวนหลีกภัยหรือคุณทักษิณชินวัตร ก็ จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ครบ ตามกติกาสี่ปีถ้าเกิดได้มาเป็นครั้งหน้าเพราะท่านเป็นมาแล้ว เกือบแปดปี นะครับ แต่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันก็แล้วแต่ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์มันก็มีความเห็นของแต่ละคนแตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขนาดฝ่ายการเมืองก็เห็นเป็นสองสามแบบ ฝ่าย กฎหมาย ก็เห็นเป็นสองสามแบบมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับแต่ผมคิดว่า รัฐธรรมนูญที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่มีบทเฉพาะกาลนะ ก็ต้องอนุโลมก็ต้องคิดว่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ประกาศใช้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีหรอก เพราะผมอ่ะ มีส่วนเกี่ยวข้องตอนนั้นผมทำงานอยู่รับราชการช่วยราชการอยู่สำนักนายกรัฐมนตรีสมัยคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่เมื่อเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นผม ก็ต้องกลับสู่ที่ตั้ง มันทำให้ผมเสียโอกาส ในการทำงานผมไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับการที่หยุด ได้ไปต่อหรอกครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ชอบท่านเท่าไหร่เพราะผมโดนกระทำ แต่นี้ก็พูดตามเนื้อผ้า พูดตาม สิ่งที่ผมเข้าใจ ว่าเป็นแบบนี้ นะครับ กรณีของเรื่องนี้นะครับมันก็ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญก็จะถูกโจมตีว่ามีการ มีธงไว้แล้ว มีการ เตรียมกันไว้แล้วมีการเข้าข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือสมัยนี้นะครับคนมัน ฉลาดขึ้น มันมีช่องทางการสื่อสารมากขึ้น มันมี Facebook มี YouTube และมีช่องทางอื่นๆเยอะแยะมากมาย ในการทั้งรับรู้ข่าวสารด้วยแล้วก็ได้เสนอข่าวสารด้วยมันก็ทำให้ ฉลาดขึ้นที่ฉลาดขึ้นเพราะว่ามีข้อมูลมากขึ้น มันก็จะคิดกันไปได้ แต่ละอย่าง แล้วปรากฏว่า ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงของพลเอกประยุทธ์ คนส่วนมากคนส่วนใหญ่ ก็อยาก ให้จบจบไปสักทีเบื่อแล้ว คือคนไทยจะขี้เบื่อใครเป็นนานๆก็จะเบื่อ แต่ปรากฏว่าไม่จบไม่จบก็เลย คนที่เป็นจำเลยของสังคมก็คือศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ เหมือนกับกรณีของ คุณแตงโม กระแสสังคมส่วนมากก็จะฆาตกรรมฆาตกรรมฆาตกรรมไอ้คนที่อยู่บนเรือมันก็ฆาตกรรมฆาตกรรมแล้วก็มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายโอ้โหมี ตัวละครนู่นนี่นั่นมีคนไปรออยู่ที่โรงแรมมีอะไรโอ้โหเยอะแยะปรากฏว่า พอตำรวจส่งอัยการอัยการส่งศาล ข้อหาประมาท ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ใครโดนโจมตีตำรวจก็หาว่าซูเอียกันเอี้ยเสียเกี้ยเสียกันกับกลุ่ม คนที่อยู่บนเรือเพราะเขามีเงินมีทองร่ำรวย เหมือนคดีของ น้องชมพู่ ลุงพลป้าแตน ก็มีการ พูดจาต่างๆนานาเลยว่าลุงพลเป็นแพะลุงพลไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับน้องชมพู่ลุงพลรักรักน้องชมพู่จะตายแต่ปรากฏว่าตำรวจ ก็แจ้งข้อกล่าวหาลุงพลหลายข้อหาด้วยกันโดยเฉพาะข้อหาทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ความตายถึงแก่การเสียชีวิต กระแสสังคมก็ไปโจมตีตำรวจอีก คนคนคนที่คิดว่าลุงพลเป็นแพะ ว่า กลั่นแกล้ง นู่นนี่นั่น นะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยบ่อยบ่อย คนที่มาเป็นศาลรัฐธรรมนูญ จะเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนที่จะเป็นตำรวจทำคดี คนที่เป็นอัยการคนที่เป็นผู้พิพากษาต่างๆก็จะเจอเรื่องราวแบบนี้ เสมอเสมอ ผมแค่เป็นยูทูบเบอร์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยเวลาผมวิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวต่างๆเนี่ย ก็มีคนทั้งเห็นด้วยและคนไม่เห็นด้วย คนไม่เห็นด้วยบางทีก็ด่าให้ของลับไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ ให้อะไรเยอะแยะมากมายไปหมด ก็เป็นเรื่องธรรมดา ของ กระแสสังคมในปัจจุบัน ผมไม่สนใจหรอกครับทัวร์จะลงทัวร์ไม่ลงมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวิถีชีวิตของผมผมมีหน้าที่นำเสนอข่าวสารต่างๆในมุมมองของผมผมฐานะสื่อมวลชน ผมทำงานด้านสื่อมวลชนมาร่วมยี่สิบปีเป็นนายกสมาคมสื่อทำรายการโทรทัศน์ทำรายการวิทยุ ผมมัวแต่มาวิตกกังวลจะต้องพูดจาเพื่อที่เอาใจ คนมันก็เอาใจไม่ได้หมดหรอกครับ และสิ่งนี้ที่ผมบอกอะผมไม่ได้เห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะอยู่ต่อแต่ผม ก็อธิบายตามเนื้อผ้าตามความรู้ ความคิดของผมผมก็จะบอกว่ามันก็อย่าไปโทษตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลย มันก็เป็นอย่างนี้ของมันนั่นแหละครับ แล้วสิ่งที่ผม แล้วสิ่งที่มีม็อบต่างๆนั้น เขาก็เป็น เป็นหน้าที่ของเขาครับเขาสามารถทำได้ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรเลย ยิ่งมีม็อบเยอะๆยิ่งดีประเทศที่เจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสมันก็มีม็อบทั้งนั้นแหละครับ มันต้องมีม็อบสิมันจะมีใครเห็นด้วยกับรัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นไปได้ยังไงม็อบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สะท้อน ความคิดเห็นของประชาชนกลุ่มหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด ตอนนี้ ก็มีม็อบที่ บริเวณแยกนางเลิ้งนะครับ นั่นก็คือม็อบ กลุ่มทะลุคุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมกับกลุ่มพีเพิลศิลปินเพื่อ ศิลปินเพลงเพื่อราษฎร นะครับอันนี้เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกแล้วก็มีกลุ่มราษฎรไล่ตู่ คนแดงปฏิวัติก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก แล้วก็บริเวณลานคนเมือง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครกลุ่ม คณะหลอมรวมประชาชนก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก นะครับแล้วก็ยังมีกลุ่มที่อยู่ที่ศาลฎีกา ราชดำเนินนะครับ ก็คือกลุ่มพลเมืองโต้กลับอันนี้จัดกิจกรรมยืนหยุดขังรอบที่สามนะครับ ตั้งแต่วันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีทุกวัน เพื่อเรียกร้องสิทธิการประกันตัวให้กับผู้บริสุทธิ์ด้วยการเดินยืนนั่งนอนอ่านหนังสือร้องเพลงจนผู้บริสุทธิ์จะรับสิทธิประกันตัวกลับคืนมานั่นก็เป็นกลุ่มม็อบต่างๆนะครับก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ให้อยู่ใน กรอบ ก็แล้วกันมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหายอะไรการเห็นแย้งเห็นต่างกับรัฐบาล มันก็เป็นข้อเสนอ ตามรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตย นะครับ สรุปก็เป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับถ้าท่านมีโอกาส ได้ฟังผมแต่ท่านคงไม่ได้ฟังแล้ว แต่ผมก็อยากบันทึกไว้ในนี้ว่าสิ่งที่ผมแนะนำนะครับ วันจันทร์เนี่ยที่จะถึงนี้ ท่านก็ประกาศลาออกครับ แมนๆเลยผมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ร่างอะไรให้มันเสด็จเสด็จให้มันสวยงามแล้วประกาศลาออกจากนายกรัฐมนตรีก็จบไป เท่านั้นเอง พลเอกประวิตรก็ยังรักษาการนายกอยู่ จะมีนายกคนใหม่หรือว่าจะลากยาวไปถึงมีการเลือกตั้ง ก็ได้ นะครับแต่อย่าเพิ่งยุบสภาเพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ากฎหมายหลายตัวโดยเฉพาะกฎหมายการเลือกตั้งยังไม่เสร็จ ก็ทำให้มันเสร็จกันไปก่อน อย่าไปยุบสภาง่ายๆหรือทำไปเสร็จใช้เวลาให้รวดเร็ว พอเสร็จสิ้นแล้วค่อยๆ ประกาศลาออก หรือยุบสภาก็ได้ นะคืนอำนาจให้ประชาชน ข้อที่สองนะครับถ้าไม่ลาออก ก็ประกาศเลยว่าต่อไปเนี่ย สมัยหน้าเนี่ย จะไม่ เป็นแคนดิเดตจะไม่ให้พรรคไหนเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี ผมขอพอละ มันก็จะผ่อนคลาย กระแสต่อต้านไปได้ ก็มีสองประเด็นนะครับที่แนะนำเพราะว่าถ้าท่านลากยาวไป มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ ไม่คาดไม่ฝันเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเป็นแบบพลเอกสุจินดาคาประยูรนะครับ หรืออาจจะเป็นแบบหลายๆคนนะครับ ที่ลงไม่สวยตอนนี้ถือว่าท่านลงสวยงามแล้ว ท่านไม่ได้เป็นผู้แพ้นะครับท่านเป็นผู้ชนะ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ ไม่ให้ท่านไปต่อนั่นแหละ ท่านคือผู้แพ้แต่ตอนนี้ท่านทำอะไรก็ดูดีไปหมด เราไม่ต้องห่วงหรอกครับแปดปีพอแล้วท่านเสียสละเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินมาเยอะ นานเกินควรไปแล้ว ผมอยากให้ท่านตัดสินใจแบบนี้เพราะมันมีเรื่องราวต่างๆเยอะแยะ ถ้าท่านอยู่ท่านต้องแก้น้ำมันแพง ค่าไฟแพง เศรษฐกิจแย่น้ำท่วม ไม่รู้พายุลูกไหนจะมาอีก ก็ยุติบทบาทดีที่สุดครับเชื่อผมนะครับนั่นก็สิ่งที่ผมจะฝากไว้ในคลิปนี้ก็ขอให้ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูในช่อง Facebook ของผมก็เข้าไปในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel ด้วยนะครับตอนนี้มีผู้ติดตาม เก้าหมื่นสองพัน กว่าคนแล้วขาดอีก เจ็ดพัน กว่าคนนะครับผมก็จะถึงเส้นชัยแล้วจะมีผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน คน ก็เข้ามาช่วยกันสนับสนุนกันหน่อยนะครับจะเป็น พระคุณอย่างสูงสำหรับท่านที่อยู่ในสายมูเตลูก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผมนะครับผมจะสร้างที่วัดราชบุรณพิษณุโลกทำบุญ หนึ่งพัน บาทจะมีชื่อนามสกุลติดอยู่ที่ฐานองค์ปู่องค์ย่า inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยแล้วก็ Facebook กิจพลเดชวิสัย วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่น สมาคมนักธุรกิจพิษณุโลก สถาบันอิสรพล กองทุนอิสรพล ไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลก สำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยอง โรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้ว เมืองทองธานี